วันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันปิยมหาราชนะครับ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศจัดพิธีวางพวงมาลา เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย นายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนำข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดนครนายก ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์โดยมีข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีจำนวนมากครับ
นายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำคณะผู้แทนส่วนราชการในจังหวัดประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทยอย่างอเนกอนันต์
นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือวันปิยมหาราชเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมืองระหว่างประเทศด้วยการนำเมืองตราดในสมัยนั้นแลกกับเมืองพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลจึงทำให้จังหวัดตราดรอดพ้นจากการปกครองของฝรั่งเศสมาจนถึงปัจจุบัน
ต่อกันที่นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยข้าราชการวางพวงมาลาถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้นำน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทยนั่นคือการประกาศเลิกทาสทำให้ปวงชนชาวไทยได้เป็นไทยมาจนทุกวันนี้
นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดฉะเชิงเทราทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราวางพวงมาลาถวายราชสักการะเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าชาวจังหวัดระยองประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดนับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติจนกระทั่งเสด็จสวรรคต
นายนฤทธิ์ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอศรีราชา รักษาราชการแทนนายอำเภอศรีราชา เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อแผ่นดินสยาม และปวงชนชาวไทยทุกคน อีกทั้งพระองค์ทรงเป็นมหาราชผู้เลิกทาส
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมวางพวงมาลาและถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าผู้ทรงเป็นที่รักใคร่อย่างล้นเหลือของประสบนิกรทั้งชาวไทยด้วยพระปรีชาสามารถต่อการพัฒนาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าทุกๆด้านทั้งด้านการปกครองการบริหารราชการแผ่นดินการศึกษาการสาธารณสุขตลอดจนสาธารณูปการต่างๆทำให้ประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าและรักความเป็นเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้
นายพงศิษฐ์เนื่องจำนงรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราช ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ด้านการปกครองการบริหารราชการแผ่นดินการศึกษาการสาธารณสุขตลอดจนสาธารณูปการต่างๆทำให้ประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าและปกป้องพสกนิกรชาวไทยไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดๆประเทศไทยจึงมีเอกราชมาถึงทุกวันนี้
นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำข้าราชการร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินรัฐประศาสโน สโนบายอันสุขุมคัมภีรภาพยิ่งทำให้สามารถรักษาเอกราชของชาติมิให้ตกเป็นเบื้องเป็นเมืองขึ้นแก่ประเทศมหาอำนาจตะวันตกทรงใช้กุศโลบายในการเลิกทาสโดยได้ทรงตราพระราชบัญญัติเลิกทาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำผู้ร่วมงานร่วมถวายสัตย์วาจาต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์จะร่วมกันสร้างความเจริญก้าวหน้าและจะทำนุบำรุงรักษาประเทศชาติให้เป็นเอกราชที่มีอิสรภาพและอธิปไตยให้ปรากฏผลตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทุกประการ